สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ ออกมาบ้านแล้วมันมันมืดก็เลยเห็นวิวสวยๆนะคะ I can walk okay เดินไป อ๋อ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปนะคะ จากทางเข้าบ้านไป ชมวิวนะคะ ชมวิว โอ้ยน้ำ อันนี้คือหิมะมันไอ้นั่นนะคะ มันแข็งแข็ง อุ้ย นี่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เห็นวิวสวยๆไหมคะ สวยมากเลยค่ะวิว แฟนกำลังเอาถังขยะไปทิ้งอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงทางเข้าบ้านค่ะ อันอันนี้ อันนี้บ้านพ่อแฟนนะคะ อยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ ส่องส่องเข้าไปในบ้าน นี่นะคะ ส่องเข้าไปในบ้านกัน <laughs> แล้วก็เดินขึ้นมาตาม อู้ อู้ นี่นะคะ เดิน เดินขึ้นมาตรงนี้ หิมะมันละลายไปเมื่อแบบมันไม่ได้ตกมาอาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์แล้วค่ะ มันก็เลยเป็นแบบนี้แหละ นี่ค่ะวิว อันนี้วิวระเบียงบ้านนะคะ วิวที่ระเบียงบ้าน ก็จะเห็นแม่น้ำ เห็นภูเขา เห็นเมือง เห็นหมู่บ้าน เห็นหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ชอบจังเลย ตอนนี้เวลากี่โมงเนาะ น่าจะประมาณห้าหกโมงค่ะ ห้าหกโมงเย็นค่ะ นี่ห้าหกโมงเย็นนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สวยมากๆ นี่ค่ะ สวยมากเลย แฟนเข้ามาแล้วยังไปทิ้งขยะ สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อยากให้เห็นวิวค่ะ เพราะมันสวยมาก แค่นี้ก่อนนะคะ สวยจังเลย อันนี้ระเบียงบ้านอยู่นี่ค่ะ ถ้า summer นี่จะสวยมากๆเลยค่ะ นั่งชมวิวสวยๆเลย ไปก่อนนะคะ ให้ดูวิวสวยๆแค่นี้ค่ะ หนาวมาก มือแข็งหมดแล้วค่ะ แต่ก็อยากถ่ายให้ชมอ่ะ มันสวย สวยมากๆเลย ฝั่งนู้นยังมีพระอาทิตย์อยู่เลยอะค่ะ ภูเขาฝั่งนู้น เพราะมันเพิ่งห้าหกโมงเย็นค่ะ เพิ่งห้าหกโมงเย็น สวยมากๆเลยค่ะ ออกจากระเบียงก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขในการชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มือแข็งหมดแล้วค่ะ แต่ก็อยากถ่ายให้ชมอ่ะ มันสวย สวยมากๆเลย ฝั่งนู้นยังมีพระอาทิตย์อยู่เลยอะค่ะ ภูเขาฝั่งนู้น เพราะมันเพิ่งห้าหกโมงเย็นค่ะ เพิ่งห้าหกโมงเย็น สวยมากๆเลยค่ะ ออกจากระเบียงก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขในการชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ